สวัสดีค่ะ วันนี้กลางวันนะคะ เรามาทานกันที่ร้านอะไรวันที่ บาร์บีคิวอะไรสักอย่างค่ะ เห็นเขาว่าอร่อยดูคิวสิเห็นไหม City Barbecue นะคะ Butcher อ๋อเหรอ Butcher เหรอเออ City Butcher Barbecue นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันจ้ะนี่ค่ะ
พก
ของพี่พิมพ์สั่ง
น้ำลายไหล
pork belly นะคะ อันนี้ของเควินเป็น beef เป็นอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะคะพูดไม่ถูกนี่ของจีจี้นี่ก็ไม่ค่ะ มาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราดื่มกับนี่ค่ะโค้กโคคาโคล่าไลฟ์
สุดยอด ดี
เห็นไหมคะพริกคง pickle ค่ะ น่าทานไหมคะง่ายๆค่ะกับ house sauce นะคะ เผ็ดขี้แตกหรือว่าซุปเปอร์ขี้แตก
ไม่เผ็ด just just right not too spicy right honey?
เดี๋ยวลองดู ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือจานของเรานะคะ
Just try.
เขาจะเสิร์ฟแบบนี้นะคะ ลูกทุ่ง outdoor นะคะ เย็นๆสบาย
This is the good stuff here, spicy.
อร่อยอยู่ค่ะ อีโค้กเนี่ย พี่เรียกโค้กเขียวนะ ดูค่ะ
I forgot she didn't like beef.
Oh yeah
เอานี่อยู่ในนี้ใช่ไหมโอเค
กินนะพี่พิมตั้งในนี้เลย
This might make you like beef again. <laughs> This is so good.
ค่ะจีจี้เทพริกให้ค่ะ จิ้มจุ่มนะคะ พี่กินเนื้อพี่บอกไม่ได้ค่ะ
กิน เขาบอก
เทส
ฝรั่ง
อือหือ
พี่พิมอร่อยไห ม
She said, mm, mm, mm.
อร่อยไหม
ละลายในปากเลยค่ะ
I told you.
You mix it with the pickle, peppers and pickles with it.
อื ม อือหือ
And this one's pork. Full pork.
เนี่ยหมูกินได้
อืม
พี่พิมตัดพริกนี่อร่อย
อือหือ มันอยู่ข้างบ้านฉันเองค่ะ ไม่ไกลจากบ้านเลยค่ะ
Two
มันละลายจริงๆนะ
two time to them to come here, right?
นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ
Yeah, well, Tom don't know. He doesn't know.
อืม อือหืออร่อยค่ะ
He thinks his food is good.
He don't know. อืมข้าวเหนียวนะพี่พิม
อืมอืมใช่ถ้าข้าวเหนียวส้มตำเอามาวางข้างนอกนี่เนาะ
สุดยอด Talk about it have sticky rice.
เหนียว จินตนาการให้เป็นข้าวเหนียว sticky rice ข้าวเหนียวฝรั่ง อือหือ
อืม
ข้าวเหนียวฝรั่ง นี่แล้วก็กินอย่างนี้ข้าวเหนียว
อืม
ตำแตง ถึงสวรรค์
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
จริงๆแล้วมันต้องชอบเชื่อหนู
ค่ะเดี๋ยวเราลองมาลองกิน pulled pork นะคะ มันจะเป็นไม่ใช่เนื้อมันนะคะ จะเป็นแบบเนื้อแห้งๆ ตรงส่วนไหนของหมูก็ไม่รู้นะคะ Belly อร่อยกว่าค่ะ เพราะมันมีมัน
ใช่
มันละลายในปากไปเวอร์
ฝรั่งเขาไม่ค่อยกินพี่พิมแต่ว่าอร่อยดี
ฝรั่งเขาไม่ค่อยกินเครื่องในด้วยนะ
You didn't know to trust
อืม
Gigi?
ค่ะ City Butcher Barbecue นะคะ ดูสิคะหั่นหมูเป็นส่วนๆส่วนๆนะเห็นไหม แซ่บอยู่นะ อร่อยอยู่นะ น้ำจิ้มน้ำแจ่วเขาได้ใจอยู่ค่ะ อร่อย good
Yummy yummy
ลดน้ำหนักกันอยู่ ชีจะไปเพิ่มที่เมืองไทย See you in Thailand ใช่ไหมไม่ใช่พี่นะคะ สองคนค่ะ จากที่เหลือค่ะ เราก็มารวมค่ะ อีกคำหนึ่งของเควินกินได้ต่อค่ะ
อีกคำ
อีกคำนะคะ มื้อหนึ่งของพี่ อิ่มอร่อยนะคะ อะไรง่ายๆนะแบบอเมริกันแบบปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะของอเมริกันนะคะ รสชาติก็อร่อยอยู่ร้านนี้นะคะ ขอเสนออีตัวซอสนี่เลยค่ะ แล้วใครจะมาแดกกับกูล่ะกูอยู่ถึงอเมริกาที่นี่เนาะสปริงฟิลด์ด้วยโอเคนะคะ ก็ love you guys ค่ะ Socialcam now อีกแล้วโอเคนะคะ บ๊ายบาย เห็นน่องผู้ชายอยู่ข้างหลังไหมอืม ขอกัดน่องนะงวบงวบงวบ เห็นอีที่เหลือตะกี้ใช่ไหมคะห่ออย่างนี้เลยค่ะ
ไม่มีกล่องค่ะ
นึกว่า นึกว่าอะไรนะ ไก่ทอดอะไรนะ ไก่ทอดปักใต้เนาะ ไก่เหนียว
ข้าวหมกไก่
ข้าวเหนียว ไก่เหนียวอะไรนะ
ข้าวเหนียวไก่ทอด
ข้าวเหนียวไก่ทอดนะ นี่ค่ะ จานก็ไม่ต้องใช้พลาสติก ใช้กระดาษ ช้อนส้อมเป็นช้อนพลาส้อมพลาสติก to go ค่ะห่อแม่ตรงนี้เลยจ้ะ
ชอบ
เออ เหมือนฉันกินข้าวเหนียวหมูแดงใช่ไหมที่บ้านเราใช่ไหม ห่ออย่างเงี้ย
ความคิดดี
โอเคค่ะ Love you guys bye.